เอาไปมาเลยเปลี่ยนแผนใหม่เอาไปตั้งตรงนั้นดีกว่า
โอ้ครับผม
เนี่ยเนี่ยเทคานเสาฮะ อันนี้เทคานอันนี้เทเสาอันนี้เทคาน เทคำคาน
จะทำแท้งน้ำ
น้ำเยอะฮะปุ๋ยเลยฮะเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้
นี่เยอะนะตอนนั้นน่ะมันตอนที่เรามาตอนนั้นมันไม่มีน้ำแห้งอยู่
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ตอนมกรากุมภาเนี่ยแห้งเพิ่งได้มาตอนช่วงเมื่อไปปลายเดือนกุมภาเนี่ยแหละที่ฝนตกเมื่อกี้
โอ้ดินน้ำดำมาก
ได้น้ำขนาดประมาณเมตรแปดสิบนะตอนนี้น้ำได้เมตรแปดสิบแล้ว ผมก็จะใส่ดูดน้ำจากตัวนี้แหละขึ้นมาใส่แท้ง จากแท้งแล้วค่อยไปเลี้ยงตรงนู้นไป
ตัวนี้คือเป็นห้วย
เป็นห้วยเลยฮะตัวนี้ห้วยยาวตลอดเลยนะที่เราโชคดีว่าเป็นติดริมเป็นห้วยหมดเลยที่เราติดริมห้วยหมดเลย
โอ้ครับ
แล้วก็จริงๆฝั่งนู้นก็เป็นดินห้วยอีกนะห้วยเล็กๆรอบข้างนะที่เรานี่เป็นเป็นที่ลักษณะเป็นแบบนี้ห้วยรอบอย่างนี้เลยตรงนี้เป็นที่ชาวบ้านเขาตรงนี้แค่นี้เองแต่นี่มาเป็นริมห้วยหมดเลยข้างนี่เป็นริมห้วยหมดเลย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ ขออันดับแรกคือสแลนคุม
ได้ได้
ก่อนรวมแดดมันร้อนครับเฮียตอนนี้ ตอนนี้เขายัง เหลืออยู่ไม่ยังไม่ตาย
ครับ อ่าก็ก็ยังก็กำลังเตรียมทีมงานอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งได้ทีมงานมาเนี่ยมาคุมผ้าสแลน
น่าจะ ขอสักอาทิตย์นี้ให้เสร็จ
ครับ
สี่ห้าวันเราจะ
เซตเซตไม่เกินสามวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว
โอเคครับ ขอคือยังเอ่อผมขอลวด
เพื่อมัดตรงนั้น
ซื้อ ครับสแลนครับ
โอเค
ล็อกข้างบนเลยดึงให้ตึงแล้วก็ รัดเลยครับ
อาจจะใช้ไม้ค้ำด้วยอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับได้ครับ
ให้ให้ให้มันให้มันตึงข้างหน้าบน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม